และถ้าพร้อมแล้วไปพบกับทีมแรกกันก่อน เจ้าของฉายา นิ่งเป็นหลับขยับเป็นชูดจากเชียงใหม่ มองฟอร์ดวิทยาลัยเบ นำโดยหมายเลข0ก้องเช็ดพื้นอาธิรัตน์วงศ์จิรมนัส ตามมาด้วยหมายเลข4ภูมิปืนใหญ่เชียงใหม่ชัยพัฒน์ชัยจักรหมายเลข 43 โฟกราชาของเหลือจิรัตน์ประเสริฐผลและปิดท้ายด้วยหมายเลข 48 ไฟเตอร์ติดเทอร์โบทชากรเที่ยงทางธรรมฝันร้ายหน้าค่ายสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ 4นำโดยหมายเลข 5 ปกป้องหวานเจี๊ยบสุภวัฒน์ยาจันทรา หมายเลข 8 เจมส์โคบ้าสวนจิทรัพย์สินอินทรพัฒน์ หมายเลข 11 ตอตตี้อัชดาวุฒิภาวงศ์ และปิดท้ายด้วยหมายเลข 13 ราชาใต้แป้นแห่งสเปน รามอนริอูโทย พร้อมแล้วไปชมเกมแข่งขันได้เลย
บอลอยู่ที่ไฟเตอร์ไฟเตอร์กระชากมาคนเดียวแล้วจังหวะนี้วางบอลได้ไปก่อนครับ
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหข้ามบอลอย่างนี้ครับไฟเตอร์ ครับ ผู้เล่นน้อง กล้องข้ามบอลพลิกม้วนมาแล้วก็ยัดเข้ามาลงไปครับไฟเต้อร์
โอ ไฟเตอร์นี่ โชว์เลยครับจังหวะนี้แล้วจะเอาคืนครับตอสไม่ได้รามอน
อ้าวแล้วครับมาครับ
rebound ได้แต้มแรกแล้วครับสำหรับทางด้านของสวนกุหลาบเก็บบอลได้ทางด้านของไฟเตอร์ไฟเตอร์หลอกแล้วเรียบร้อย
โอ้โห แม่หลอกให้ลัมมอนลอยตัวเหนือไปเลยครับ
เอาครับเป็นการครองบอลของมงฟอร์ดครับไฟเตอร์ให้มาภูมิ 2 คะแนนแม่แรงไปหน่อยครับไม่ลง รามอนเก็บบอลได้แล้วเจมส์ได้ครับเอาครับไล่มาเป็น3-5ครับบอลหลุดมือนิดนึงให้กลับมาภูมิ2คะแนนได้ไหมยังไม่ได้ครับไฟเตอร์ยังเก็บได้อยู่ไขว้ไม้ภูมิสวยงามครับ
โอ้โห สวยงามงามหยดครับให้ลูกนี้ โอ้โหไขว้หลังให้ครับ
บอลให้กับไฟเตอร์แล้วดูครับไฟเตอร์
ลัมมอนจับบอลได้แล้วโดนลุมแล้วไฟเตอร์ยิงไม่ลงครับแล้ว
แม่
rebound ได้
ยังไงดีครับ
ยังไงครับให้ไฟเตอร์ขึ้นมือซ้ายลงไปครับโอ้โห
10-4ครับ
ปล่อยๆกันขอให้
แต่
dunk อีกลูก
ปล่อย
เอาครับเอา
มันก็ไม่สุดเท่าไหร่ครับ เอาครับผัดกันมาคนละที
เอา
ได้แล้วครับ
สวยเหมือนกันครับ
เอาครับรามอสปิดท้ายสักหน่อยแม่
โอ้
ไม่ได้ครับแล้วจบเกมครับเป็นทางด้านของมงฟอร์ตวิทยาลัยบีครับเอาชนะสวนกุหลาบจิรประวัติ4ไป 11-5 ครับ โอ้โหสนุกจริงๆครับสนุกจริงๆครับเอาครับมาดูครับ รอบชิงชนะเลิศครับสรุปแล้วครับมงฟอร์ตวิทยาลัยบีครับเป็นแชมป์ภาคเหนือครับ
ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีฉัตรมงคลสูงเนินรองผู้อำนวยการ ฝ่ายกิจการนักเรียนครับมอบรางวัล MVP ครับและรางวัล MVP ผู้เล่นทรงคุณค่าได้แก่ น้องไฟเตอร์ทชากรเที่ยงทางธรรมจากโรงเรียนมงฟอร์ตบี
เจ้าของฉายาครับไฟเตอร์ติดเทอร์โบ
ครับได้เสื้อจากโวไปครับมีภาคและตัวเท่านั้นครับ
ต้องบอกว่าใส่เลยนะครับ
และขอเรียนเชิญคุณฉัตรมงคลครับมอบของที่ระลึกครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ MVP ของเราในรอบชิงแชมป์ภาคเหนือหน่อยแล้วในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณเกิกพันธ์สุวรรณนพรองผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการช่อง 7HD ครับเป็นผู้มอบรางวัลครับโดยทีม อันดับที่ 4 ได้แก่ทีมโรงเรียนพุทธชินราชบีจากจังหวัดพิษณุโลก ได้รับทุนการศึกษามูลค่า 2,000 บาท และนอกจากนี้ครับ ยังมี รางวัลมอบให้น้องๆด้วยนะครับ กับรางวัลของทีมทุ่มเทครับมอบผลิตภัณฑ์น้ำนมถั่วเหลืองและตะซอยดื่มฟรีตลอดปี นี่คือสายผิวเมืองพิษณุโลกนะครับ
ครับทีมอันดับ 3 ได้แก่ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชชิมเอ รับทุนการศึกษา 3,000 บาทครับนี่ครับอันดับ 3 ครับ และรางวัลของคนทุ่มเทครับมอบผลิตภัณฑ์น้ำนมถั่วเหลืองและกาแฟดื่มฟรีตลอดปี
ทีมรองชนะเลิศได้แก่โรงเรียนสวนกุหลาบวิไลจิรประวัตินครสวรรค์เซ รับทุนการศึกษามูลค่า 5,000 บาทครับพร้อมสิทธิ์เป็นตัวแทนภาคเหนือไปแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยที่สยาม และนอกจากนี้ครับรางวัลของทีมทุ่มเทมอบผลิตภัณฑ์น้ำนมถั่วเหลืองและกระซอยดื่มฟรีตลอดปี
และสุดท้ายครับมาถึงบทสรุปแห่งชัยชนะกับทีมชนะเลิศการแข่งขันรอบชิงแชมป์ภาคเหนือได้แก่โรงเรียนมงฟอร์ตบี รับทุนการศึกษา 10,000 บาทครับ ขอเป็นตัวแทน ภาคเหนือเข้ารอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ที่ลานบล็อกไอสยามสแควร์กรุงเทพด้วยครับ แม่ครับขอเอาเฮเฮสักหน่อยครับโอ้โห พยายามมา 2 วันครับและสู้กับทีมตัวเองด้วยครับทีม
ขอหนึ่งแอกขอหนึ่งแอกทีมชนะเลิศมงฟอร์ตวิทยาลัย
และรางวัลของทีมทุ่มเทครับมอบผลิตภัณฑ์น้ำนมถั่วเหลืองและกระซอยดื่มฟรีตลอดปี
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนทั้ง4ทีมด้วยแล้ว
เฮหน่อยครับเฮแบบไม่เป็นทางการเฮเลย1 2 3